ครับสวัสดีพี่น้อง นะ ตอนบ่ายๆครับผม วันนี้ออกมาสายนะครับ เนาะ ช่วยกันเลี้ยงช่วยช่วยย้ายเลี้ยงเลี้ยงหลานก่อนเนาะ ครับช่วงบ่ายครับผม วันนี้ขามคลองมาเลยครับผมขามทางใหญ่เนาะ เมื่อวานเขาลือว่าเขาเห็นตัวใหญ่ครับยิงไม่ถูกเนาะ วันนี้ชาชาพาลุยกับม้ากระพันนะครับมาลองดูครับผม ว่าเขาว่ามีตัวใหญ่ก็ยิงไม่ถูกมันเยอะ จริงไหมเนาะ มาลองดูกันครับผม นะ โอเคครับ นิดหน่อย โอ้ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวผมลองก่อนเด้อ มันมันลอยลึกตาเลย ลอยลึกโพด โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับผม มองเห็นไหมครับ มองเห็นเนาะ ครับ เนี่ย ตาผม โอ้ ครับผม ครับ สวยครับผม แรกครับ ผม อันแรกครับผมโอเคครับ โดนนะพี่น้อง โดนนะครับโดนนะครับ โดนนะครับผม โดนนะครับ สายวิ่งครับผมเนี่ย เอากันนี่ ใส่พองามครับผม นะ โอเคครับ พอถอดเนาะ เนาะ ครับ พี่น้องรบปูบเลยครับ รอดูครับผมรอดู เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งครับผม ตัวงามๆเลยครับ วันนี้ผมขามทางมาครับผมไม่ได้ยิง ไม้บ้านผมเนาะ มาประมาณสิบกิโลครับ เพื่อนเขาบอกว่าเขาว่ามีตัวใหญ่ๆเนาะเขาว่าเลยมาลองดูครับผม ยังยังไม่เห็นตัวใหญ่ครับ เห็นแต่ตัวรุ่นพอพอยิงได้เนาะ พอได้ถอดครับผมยิงครับผม โดนแล้วครับผมโดนแล้วครับผม โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้วครับ โดนครับผม โดนแล้วครับ เอา เอา ครับผมไปแล้วครับ เอา พี่น้อง โอ้ โอ้โดนใหม่พี่น้อง ก็ใหม่เนาะ โทรศัพท์ตกพี่น้อง โอ้ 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 ครับ เนาะ ใส่พอถอดเนาะ ครับผม ครับมูไซมาลบปุ่มเลยพี่น้อง คลองคลองไม่กว้างเลยเนาะคลองนี่เนาะ แต่ว่ามัน คนเขากวนบ่อยครับพี่น้องลบปุบปุบปุบเลยเนาะ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็นนะครับเห็นแล้ว เห็นนะครับ โดนครับพี่น้อง โดนครับ โดน โดนครับโดน ครับ ภาพเบลอพี่น้องเลย ของจำไม่ทันเนาะ ฮะ ฮะ ลุดจ่อย โอ้พี่น้องทูนวินเนาะ โอ้ นี่พี่น้อง เห็นแล้ว โดนครับ โดนครับโดนโดนครับโดน โดนครับพี่น้อง เขากำเลยดิ เขากำครับเขากำ อ๋อรู้ตัวนี้ พี่น้อง ยัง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  ยังยังยังครับยัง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 มันจะเขากำก่อนครับผม โอ้ย เนาะ จะเขากำก่อน เนาะ โอ้ ตัวนั้น รู้ตัวนี้ เนาะเนาะ ใส่พอทอดครับผม ครับเนาะ ครับ โอเคครับผม พี่น้อง โอ้ ครับ โอ้โหพี่น้อง โอ้ไม่โดนครับ นี่ ยังใหญ่เลย โอ้ อืม โอ้ยพี่น้องยังใหญ่เลย